สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กับช่องเอมทลอดหนึ่งแปดเก้านะคะ ก็สำหรับพลังงานวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอมขอเช็ค วันนี้เอมไม่มีหัวข้อนะ ทุกทีก็ไม่ค่อยมีหัวข้ออยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็จะให้ไพ่เขามาเล่าเรื่องไปว่า พลังงานแต่ละท่านแต่ละคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในแต่ละวันเจอสถานการณ์อะไรกันอยู่บ้าง เป็นอย่างเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอ็มขอ ดูสถานการณ์ตอนตอนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ว่าแต่ละแต่ละท่านแต่ละคนสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอสามใบนะ อืม โดฟนะคะ นกพิราบ การก้าวกระโดดแห่งความศรัทธานะคะ พลังงานวันนี้บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นนะคะ ความศรัทธาความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณกำลัง ลงมือกระทำในช่วงนี้ณเวลานี้นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความเป็นตัวตนของคุณ แล้วก็ในสิ่งที่คุณกำลังจะหยิบหยิบจับอะไรอยู่ก็ตามนะ ให้เห็นความศรัทธาและความเชื่อมั่นนะคะ ว้าว นะคะ Children ได้รับการคุ้มครอง นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ คุณกำลังได้รับการคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นเทวทูต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำตัวของท่านของแต่ละคนนะคะ คุณมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวทูตนะคะ คุ้มครองคุณอยู่เสมอๆ คุณเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเขาอะค่ะ เขาดูแลคุณ ดั่งลูกหลาน ดั่งบุตรนะคะ แล้วก็ให้คุณเชื่อมั่น ศรัทธา ในความเป็นตัวตนในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ใน ในอะไรก็ตามนะคะ หลายๆคนอาจจะเชื่อมั่นในพลังงานของจักรวาล นะคะ เชื่อมั่นในพลังงานของ ของธรรมชาติ หรืออะไรก็ตามนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อืม letting go นะคะ การปล่อยวาง ปล่อยไปเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง สิ่งที่เข้ามากระทบคุณในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ให้คุณจงศรัทธา นะคะ ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามามักดีเสมอ ให้คุณจงรู้ไว้ว่า คุณมี เทวทูต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานอะไรก็ตามที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ คอยดูแล คอยปกป้อง คอยเกื้อกูลคุณอยู่ ให้คุณวางใจ ให้คุณสบายใจ ให้คุณจงเชื่อมั่น สิ่งใดที่มันเข้ามาในชีวิตคุณมักดีเสมอ และให้คุณลองวางใจเชื่อมั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ให้คุณ ลุยไปข้างหน้านะ อ่ะสำหรับ ถ้าพลังงานตรงฟังแล้วตรงฟังแล้วใช่นะคะ ก็ฟังกันต่อนะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกมันไม่ใช่พลังงานของคุณนะช่วงนี้ คุณฟังแล้วรู้สึกอึดอัด ก็สามารถเลื่อนคลิปผ่านกันได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเอมขอ มาดูตัวตนคุณต่อนะคะ ว่าสถานการณ์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ เป็นอย่างไร อืม ห้าไม้เท้านะคะ เออ คุณอาจจะกำลังอยู่ในจุดของความสับสน ความไม่มั่นใจ ความวุ่นวาย อะไรบางอย่างกับชีวิตคุณณตอนนี้ หรืออยู่ในจุดที่คุณกำลังจะต้องสู้ ต้องดิ้นรน ต้อง ปัญหาอุปสรรคเยอะนะคะ ต้องสู้ ต้องลุย ต้องดิ้นรน ไพ่ของความ ศรัทธาเลยขึ้นมานะคะ ไพ่ของคุ้มครองเลยขึ้นมาด้วยเนาะ ไพ่ของความศรัทธา ไพ่ของการคุ้มครอง ไพ่ของการปล่อยวาง นะคะ เลยขึ้นมานะ แสดงว่าหลายๆคนน่าจะอยู่ในภาวะของความสับสน ความวุ่นวาย ความไม่เชื่อมั่นอะไรบางอย่าง หรือการต้องสู้ ต้องลุยมากๆในช่วงนี้นะคะ อ่ะ ดูกันต่อ อืม มันมีเรื่องของการยึดติด มันมีเรื่องของการต้องควบคุมการวางแผนการยึดติดอะไรบางอย่างในสถานการณ์ในช่วงนี้ หรือใครหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในภาวะของของเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยมากๆเลย เพื่อจะให้ได้ เอ่อ เงินก้อนนี้มา เพื่อจะให้แผนสิ่งสิ่งนี้สำเร็จนะคะ แต่คุณมีการวางแผนที่ดีนะ ถึงจะดูวุ่นวายสักหน่อย หรืออาจจะมีใครขัดขวางในสิ่งที่คุณทำอยู่ก็ตามนะคะ อืม มองในเรื่องของเนื้องานนะคะ ถ้าใครรอในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ อาจจะต้องไปสู้ไปรุยกันมากๆเลยตอนนี้นะคะ เพื่อจะให้เงินก้อนนี้ได้มา หรือความสำเร็จนี้ประสบความสำเร็จมานะคะ พื้นดวงของคุณน่ะ จริงๆแล้วคุณ ความเป็น อัศวินถือถ้วยเนาะ ก็ขึ้นมาที่ใน ใน ในตัวตนคุณพื้นดวงคุณ เอ่อ เอ็มมองว่าคุณเป็นคนเซนส์ดีเซนส์แรงนะคะ บางคนอาจจะมีสัมผัสที่หกด้วยนะ เป็นคนที่แบบ มีสัมผัส มีความลึกซึ้งทางในระ อ่า ในทางด้านของจิตวิญญาณ นะคะ หรือเป็นคนที่บอกว่า ในเรื่องของความมีเซนส์ หรือก็ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของคนที่มีในโอกาสดีๆ มักเข้ามาเสมอๆ ถ้าอัศวินถือถ้วยแบบนี้เข้ามานะคะ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะ สำหรับใครรอคอยอยู่นะคะ แต่ดูในอดีตที่ผ่านมา คุณมักจะได้รับโอกาสอะไรดีๆเสมอๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เอ่อ เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆ แล้วก็พลังงานวันนี้ดูค่อนข้างจะเป็นคนโสดนะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ดี ไม่รู้แหละว่าคุณจะมีทรัพย์หรือไม่มีทรัพย์ แต่ความเป็นเก้าเหรียญน่ะ คือคุณพอใจในสิ่งที่ตัวคุณมีอะค่ะ ไม่ว่าจะมากจะน้อย แต่อุปสรรคปัญหาตอนนี้อาจจะให้เห็นถึงในเรื่องภาวะของการเงิน หรือการต้องเก็บออม หรือคุณจำเป็นอะไรหลายๆอย่างที่คุณต้องลุย นะคะ ภาวะบางอย่างณจังหวะนี้ที่คุณจะต้องลุยในเรื่องของงานของเงินนะคะ มันเลยอาจจะทำให้คุณต้องตระหนี่มากขึ้น จะคิดจะทำอะไรก็ต้องวางแผนให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ จะจะกินจะใช้จ่ายอะไรก็ตาม เหมือนคุณช่วงนี้แบบ แต่อย่างที่บอกเนาะ ให้คุณจงเชื่อและศรัทธา คุณมีผู้คุ้มครองคุณอยู่ ให้คุณจงวางใจนะคะ แต่ก็อย่าประมาท อืม มันเป็นไพ่ของการรอคอยที่มาขึ้นมาถึงสองใบนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นอนาคตทั้งคู่ด้วย หลายๆคนก่อนหน้านี้อาจจะไปลงทุนลงแรงในเรื่องของธุรกิจการค้าการเงินอะไรบางอย่างมานะคะ รอตัวเงินอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามานะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่ความเป็นเจ็ดเหรียญและสอง ไม้เท้า มันบ่งบอกถึงความสำเร็จจะเกิดขึ้น การหว่านพืชอะไรสิ่งใดไปผลนั้นจะย่อมได้มาเสมอ แต่ต้องใช้ระยะเวลา สักระยะหนึ่งนะคะ ดูตำแหน่งที่เป็นปัญหากันหน่อย Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาโชคชะตาอะไรบางอย่างของคุณ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นณจังหวะนี้ช่วงนี้ ใครมีปัญหาในเรื่องของการขายที่ดินอะไรด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่า Wheel of Fortune มันเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องนอกจากเรื่องของโชคชะตา มันเป็นเรื่องของทรัพย์อสังหาที่ดิน มันอยู่ในตำแหน่งของปัญหาเนาะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องของความวุ่นวาย คุณรอในเรื่องของงานมรดกที่ดินทรัพย์อสังหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณต้องไปลุยไปสู้ จริงๆมันมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในตั้งแต่อดีตมาแล้วอะ แต่มันเหมือนมันยังติดชะงักติดขัดอยู่ ยังรอเรื่องในเรื่องของโอกาสนี้อยู่ แต่บอกเลยว่าอืม ไพ่โดฟขึ้นมา ไพ่ Children ขึ้นมา ไพ่ Letting Go ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คุณจงเชื่อมั่นและศรัทธา อาจจะเป็นจังหวะ เวลาอะไรช่วงนี้ที่มันยังไม่ มันมีเหตุและผลของมันนะคะ ที่ยังทำให้คุณแบบยังไม่ได้สิ่งสิ่งนี้มา เพื่อการรออะไรบางอย่าง อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอดูต่อนะ ว่ามันจะเป็นไปในทางที่เอ็มพูดไหมเอ่ยน่ะ จริงๆด้วยเดี๋ยวมีเกณฑ์จะได้เร็วๆนี้แล้วนะ แสดงว่ากำลังใกล้จะถึงความสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเหมือนคุณจะต้องไปเคลียร์ในเรื่องของพลังงาน เคลียร์ในเรื่องของความวุ่นวาย ความคิดมาก ความคิดเยอะ การติด ชะงัก การยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้ หรือถ้าคุณในรอในเรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีภาวะของการตะหนี่ขี้เหนียว นะคะ การเงินมันเลยไม่โฟลว์เลยไม่คล่อง นะคะ เหมือนคุณจะต้องไปเคลียร์เรื่องนี้นะคะ ความอาจจะตระหนี่เกินไปไหม หรือแบบด้วยด้วยมันอาจจะมีอะไรภาวะที่มันเข้ามา มากมายช่วงนี้ที่ที่ทำให้คุณจะต้องไปจัดการ คุณเลยแบบเหมือนจะต้องเออ มันเลยต้องควบคุมให้ดี วางแผนให้ดี ทั้งที่ก่อนหน้านี้เงินคุณโฟลว์ ดูมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาเสมอๆ ดูตัวเงินของคุณค่อนข้างจะโฟลว์นะคะ ว้าว ไม่ต้องห่วงเงินก้อนมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ คุณมีเกณฑ์มีโอกาส ในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ โชคลาภ อสังหา ที่ดิน รอดูเลยนะจ๊ะ <laughs> พลังงานใครคะเนี่ย ถ้าคุณฟังแล้วแบบ เออ รู้สึกว่ามัน ถ้ามันดีมันใช่นะคะ ก็ อ่ะ แล้วมันมาในเรื่องของเซนส์ สัญชาตญาณ สัมผัส คุณถ้า อ่ะ ที่เอ็มมองนะคะ ตอนเนี้ย มันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องจัดการ คุณกำลังรอคอยการวางแผนอะไรก่อนหน้านี้ที่คุณไปลงทุนลงแรงมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คุณกำลังรอคอยความสำเร็จกับสิ่งสิ่งนี้อยู่ จริงๆคุณมีการวางแผนที่ดีมากๆ มันเหมือนว่าคุณจะต้องไปคลีไปเคลียร์ไปจัดการความตระหนี่ความขี้เหนียวหรือความสับสนอะไรบางอย่าง หรือความวุ่นวายอะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องไปเคลียร์อยู่ มันเป็นจังหวะเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่าง ที่อาจช่วงนี้มันอาจจะยัง ไอสิ่งที่คุณรอหรือสิ่งที่คุณลงทุนไปอ่ะ มันยังไม่ถึงเวลา คุณต้องรอมันอีกสักนิดนึง แต่แน่นอน เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสของในเรื่องของโชคลาภ โอกาสในเรื่องของอาจจะมีคนนำงานอะไรบางอย่างมาให้คุณก็ได้ แล้วมันเป็นเรื่องของความมั่นคง นะคะ เอ่อ เราเอ็มมองว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ คุณมีในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณ ในแบบที่แบบลึกซึ้งมากๆด้วย เพราะว่าเดอะมูนขึ้นมา อัศวินถือถ้วยขึ้นมา บางคนมีแบบฝันเป็นคนที่ฝันแม่นด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอขยายหน่อยเนาะ รออะไรกันอยู่ ขอดูเจ็ดเหรียญหน่อยค่ะ รอในเรื่องของการงานความสำเร็จ รอในเรื่องสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปจริงๆนะคะ แล้วมองว่าสิ่งสิ่งนี้เมื่อได้มาแล้วอ่ะ มันจะเกิดความมั่นคงอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณมากๆ เป็นภารกิจอะไรบางอย่างเหมือนที่แบบ พอเข้ามาแล้ว พอคุณได้แล้วเหมือนจะทำให้คุณสานต่องานในทิศทางต่อๆไปอะค่ะ หรือใครที่รอในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ด้วยเช่นกัน อ่ะ แต่มันติดในเรื่องของความคิด นะคะ เอ็มขออีกสักหนึ่งใบสิ อืม อาจจะแปดเหรียญ แปดเหรียญแปดดาบ นะ เหมือนคุณจะต้องไปเคลียร์อะไรบางอย่างจริงๆนะคะ ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของความรู้สึก เอ็มขอขยายเดอะมูนหน่อยนะ อืม มองว่าคุณเคลียร์ได้นะคะ ระวังว้าว โอเค ระวังความคิดมากคิดเยอะ นะคะ แต่ใต้สำรับเป็น Devil อ่ะ อันเนี้ยใต้สำรับนะ เป็น Devil เอ็มมองแบบนี้ค่ะ น่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง ที่เหมือนแบบพยายามจะ ทำให้คุณไม่สำเร็จ พยายามจะทำบางอย่างให้ขัดขวางคุณไว้ พยายามปิดเซนส์คุณก็ได้ หรือทำให้คุณแบบอยู่ในภาวะของความ วิตกกังวล สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป แล้วโชคชะตามันไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปัญหา เหมือนจะต้องเคลียร์อะไรบางอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอขยาย ไพ่โชคชะตานิดนึงนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไม Devil มาถึงขึ้นใต้สำรับนะคะ อืม หลายๆคนรอในเรื่องของการเงินจริงๆนะคะ รอความสำเร็จ รอในการพัฒนา ถ้าใครที่ทำงานประจำ ก็มีเกณฑ์การถูกขัดขวาง การถูกทำอะไรไม่ดี พลังงานอะไรไม่ดี ถ้าใครมาในเรื่องของทางจิตวิญญาณนะคะ สิ่งที่คุณจริงๆอ่ะมันเหมือนมันถึงเวลาอะไรบางอย่างแล้ว ที่คุณจะต้องได้รับสิ่งนี้ ต้องได้รับเงินก้อน ต้องได้รับโอกาส แต่ช่วงนี้มันดูเหมือนคุณจะต้องเคลียร์ภาวะ อะไรบางอย่าง มันเหมือนมันมี อาจจะเป็นถ้าความเป็น Devil ขึ้นมาใต้สำรับ แล้วมันมี The Moon อาจจะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือเป็นสิ่งลี้ลับ หรือคนที่เขาไม่ชอบคุณ คนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ พยายามขัดขวาง ไม่ให้คุณได้ ไม่ให้คุณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ พยายามขัดขวาง เหมือนคุณจะได้จะได้มา มันก็แบบ มัน มันยังไม่ ไม่โฟลว์ เหมือนก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะ มันโฟลว์มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ เป็นประมาณนี้เหมือนคุณจะต้องได้เคลียร์ แต่เอ็มมองอย่างนี้นะคะว่า อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง แต่คุณจงวางใจ เพราะไพ่ขึ้นมาบอกตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะ ว่าคุณจงวางใจ เหมือนถ้าคุณวางใจได้ คุณปลดล็อกความวุ่นวายความสับสน คุณยกระดับพลังงานอะไรบางอย่างในตัวตนคุณได้อะค่ะ คุณวางใจในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คุณจะได้รับการปกป้อง ได้รับการดูแล จงศรัทธา จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นตัวตนคุณ ในครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ วางใจ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้น แต่อาจจะอยู่ในภาวะอะไรบางอย่างที่โดน โดนพยายามแบบ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างไม่ดีไม่ดีเนาะ พยายามแบบปิดกั้นไม่ให้คุณสำเร็จ เหมือนถ้าคุณสำเร็จแล้วอะค่ะ คุณจะไปอยู่ในจุดของเป็นความเป็น The Empress ความเป็นราชินีถือดาบ คือคุณจะทรง ทรงอำนาจ บารมี ความพร้อม เป็นผู้ให้ นะคะ อาจจะเป็นคนที่อิจฉาริษยาคุณก็ได้ ที่ไม่อยากให้คุณได้สิ่งสิ่งนี้นะคะ แต่ให้คุณวางใจค่ะ ปล่อยวาง ให้อภัย อโหสิกรรม เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำนะคะ จากพี่ไพ่อีกสักห้าใบนะ นะคะ ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสักห้าใบแล้วกัน ก็ถ้าฟังแล้วใช่นะคะ ก็ตรงกับพลังงานตัวเองก็ฟังกันต่อเนาะ แต่ถ้าฟังอึดอัดอย่างที่บอกนะคะ ก็ เลื่อนผ่านคลิปได้เลยนะ ขอห้าใบค่ะ เป็นอย่างไร อ่า เห็นไหม คุณเป็นคนเก่ง มีความชาญฉลาด คุณเป็นคนมีความสามารถ เล่มแร่แปรธาตุได้ดีมากๆ มีสื่อ คุณ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ คุณอาจจะเป็น นักพยากรณ์ก็ได้นะคะ คุณทำได้หลากหลายอาชีพมากๆ คุณอาจจะเป็นนักพยากรณ์ได้ เป็นพ่อหมอแม่หมอ ทำงานวิศวะ ทำอะไรได้แบบหลากหลายมากๆ แล้วอย่างที่บอกค่ะ จริงๆอ่ะ มันถึงภาวะที่คุณจะต้องสำเร็จอะไรบางอย่างแล้ว แต่คุณถูกขัดขวางนะคะ เดี๋ยวเร็วๆเนี้ย แล้วความเป็น The Magician นะคะ คุณกำลังจะได้รับสื่ออะไรบางอย่างจากเบื้องบน อาจจะมาแบบเหมือนชี้นำแนวทาง หรือการที่คุณได้มารับชมรับฟังคลิปนี้อะค่ะ อาจจะเป็น keyword อะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้ ในการที่จะปลดล็อกนะคะ ในสิ่งที่เหมือนแบบปิดกั้นปิดบังคุณไว้ ยังไม่ให้คุณได้รับความสำเร็จนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ คำแนะนำ แสดงว่าเดี๋ยวคุณกำลังจะได้รับ keyword อะไรบางอย่าง จะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างจากเบื้องบนลงมาสู่คุณนะคะ เห็นไหม กำลังจะมีการเริ่มต้น คุณกำลังจะได้รับภารกิจอะไรใหม่ๆจริงๆ คุณอาจจะเป็นภารกิจของคุณนะคะ อาจจะเป็นการสื่อสารการบอกกล่าว ให้กับผู้คน ให้ ให้ผู้คนได้ตื่น ให้ผู้คนได้รู้ ให้ผู้คนได้เข้าใจ นะคะ ภารกิจของคุณ เลยมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนแบบเป็นพลังงานที่ปิดกั้น ปิดบังคุณไว้ ไม่ ยังไม่ได้ให้คุณ แบบได้ใช้อะไรบางอย่าง ยังไม่ให้คุณได้สำเร็จอะค่ะ เหมือนถ้าคุณสำเร็จเร็ว เหมือนถ้าคุณได้พลังงานอันนี้เร็ว หรืออัน อันนี้มันจะความเป็นเดวิลเนาะ มันอาจจะมีในเรื่องของมารผจญนะคะ มันมีแบบบางทีมันจะมีมารบางอย่างที่แบบเหมือนกั้นคุณไว้ ถ้าคุณสำเร็จแบบนี้เร็ว ถ้าคุณไปแบบนี้ได้เร็ว เหมือนคุณจะ คุณจะสามารถไปช่วยผู้อื่นได้มากมาย อ่า เพราะคุณอยู่ในจุดของความมีบารมี เหมือนถ้าคุณปลดล็อกอะไรบางอย่างได้ คุณได้รับอะไรบางอย่างในเรื่องของทรัพย์ก็ตาม หรือในเรื่องอะไรก็ตามค่ะ คุณเหมือนคุณจะแบบสามารถช่วยเกื้อกูลผู้อื่นได้อีกมากมาย เขากลัวที่คุณจะไป ไปเกื้อกูลผู้อื่นหรือช่วยผู้อื่น หรืออาจจะเป็นคนที่จะแบบคอยไปชี้นำผู้อื่น ให้เกิดความตื่น เกิดความเข้าใจ เขาเลยต้องเหมือนแบบว่าก็เลยเหมือนแบบพยายามปิดกั้นคุณไว้ บล็อกคุณไว้นะคะ เหมือนคุณจะต้องหลุดจากภาวะนี้นะ หลายๆคนอาจจะต้องทำการเคลียร์นะคะ เพราะว่าในพื้นดวงก็อัศวินถือดาบขึ้นมาเนาะ หลายคนอาจจะต้องเหมือนต้องได้รับการเคลียร์นะคะ อาจจะต้องปฏิบัติ ทำสมาธิแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เหมือนดึงพลังงานจากจักรวาลนะคะ ล้างชำระ นะคะ ในร่างกายเนาะ อ่ะ ขอดูต่อนะคะ คำแนะนำ น่าจะไม่งงในสิ่งที่เอ็มพูดกันนะ อ่า จริงๆด้วยค่ะ เซนส์คุณ อย่างที่บอกนะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ คุณมีสัมผัสที่หก เซนส์คุณแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังจะมีอะไรสื่อสารบางอย่างมาบอกกับคุณ ให้คุณได้ปลดล็อก นะ แสดงว่าถึงเวลาที่กำลังจะได้ปลดล็อกแล้ว แบบกระทันหันด้วยนะคะ The Tower ขึ้นมา เดี๋ยวเอ็มค่อยขยาย The Tower ให้นะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ อืม ขอขยาย The Tower หน่อย เก้าเหรียญใต้สำรับนะคะ จริงๆด้วย จริงๆคุณต้องเป็นคนมีทรัพย์นะ คุณเป็นคนมีทรัพย์ อ่า คุณต้องเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆ คุณอยู่ในจุดที่ อยู่ในจุดที่เติมเต็มตัวเองได้ อยากใช้อะไรต้องได้ใช้ อยากกินอะไรต้องได้กิน เติมเต็มความสุขของตัวเอง แต่คุณถูกปิดกั้นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเร็วๆนี้ ครูบาอาจารย์ นะคะ กำลังเดี๋ยวจะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างมาบอกกับคุณนะคะ ให้คุณได้รู้ว่าเดี๋ยวคุณจะต้องไปปลดล็อกวิธีไหนทำอย่างไรนะคะ ที่จะออกจากจุดภาวะนี้ เอ็มขอขยาย The Tower หน่อยนะ โอเค เหมือนจะได้เคลียร์จริงๆ เร็วๆนี้กำลังจะได้เกิดการเคลียร์จริงๆนะคะ ความหนักความเหนื่อย อ่ะ ระวังในเรื่องของสุขภาพ หลายๆคนอาจจะยังไม่ผ่านในเรื่องของวิบากกรรมอะไรบางอย่างด้วย เหมือนคุณอาจจะต้องไปเจออีกหนึ่งวิบากกรรมนะคะ การปลดล็อก เพื่อจะเป็นการปลดล็อก หนึ่ง ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ สอง ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะ เหมือนคุณจะต้องไปอยู่ในจุดของการปลดล็อกวิบากกรรมอีกหนึ่งวิบากกรรม ที่คุณจะได้ไปอยู่ในจุดที่ จะกินอะไรก็ได้กิน จะใช้อะไรก็ได้ใช้ แล้วทรัพย์เงินทองที่คุณได้มาค่ะ เหมือนจะนำไปช่วยให้ตัวคุณอะ ไปสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็ไปให้กับผู้อื่น ไปเกื้อกูลผู้อื่นได้อีก อืม หลายๆคนมาเพื่อเป็น เป็น เป็น หลายๆคนมาเพื่อเป็นการสื่อกลางให้กับ เหมือนเป็น สื่อกลาง เป็นตัวสื่อกลางอะค่ะ คอยบอกกล่าวกับผู้อื่น นะคะ หลายๆคนอาจจะทำเหมือนเอมแบบนี้ก็ได้นะ แบบมาทำคลิป ทำคลิปไม่ว่าคุณจะมาศาสตร์ไหนก็ตามนะคะ ให้ความรู้กับผู้อื่นในเรื่อง ในเรื่องใดก็ตามอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่ายังเหมือนยังต้องเจอ แต่เอมมองว่าวิบากกรรมนี้กำลังจะจบแล้วนะ นะคะ เดี๋ยวคุณกำลังจะได้ปลดล็อกนะ สิบดาบขึ้นมาแบบนี้เนาะ อืม กำลังจะได้ปลดล็อกแล้วการเงินกำลังจะขึ้นมานะคะ เราเซนส์จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ เซนส์สัญชาตญาณ ใครที่เป็นนักพยากรณ์เนี่ย เดี๋ยวเซนส์คุณจะเปิดมากขึ้นด้วย นะคะ การเงินการทองมานะ พอมันปลดล็อกแล้วอะค่ะ บอกเลยว่าทีนี้เงินคุณจะปังๆเลยนะ คุณเลยถูกเหมือนแบบ สิ่งไม่ดีไม่ดีอะไรแบบหลายๆอย่าง หรือคนที่อิจฉาริษยาคุณก็ตามเลยพยายามปิดกั้นไม่ให้คุณได้สิ่งสิ่งนี้นะคะ อ่ะ เอ็มขอดู นะคะ คำแนะนำ จากพี่ไพ่ออราเคิลอีกสักสามใบแล้วกันนะ วาย ชนกล้องอีกแล้วนะคะ <laughs> ขอสามใบค่ะ เป็นอย่างไรกันต่อ ขอคำแนะนำค่ะ จากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของแต่ละท่านนะ ขอคำแนะนำสามใบค่ะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอกอะไร อืม คุณ เหมือนสิ่งที่คุณเจออะค่ะ มาเพื่อให้คุณได้เกิดการเรียนรู้ เพื่อชีวิตของคุณจะเกิดความมั่นคงในอนาคต ให้คุณจะแบบอยู่ในค่อยๆเป็น ค่อยๆเป็นไปตามสเต็ป ค่อยๆเป็นในลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่อะค่ะ คุณจะไม่ได้ข้าว คุณ คุณจะไม่ได้แบบข้าม ข้ามสเต็ป คุณจะค่อยๆต้องเรียนรู้ตามระบบ ต้องเจอเรื่องนี้ก่อน ต้องเจอสิ่งนี้ก่อน แล้วเมื่อคุณเจอสิ่งนี้ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ เมื่อเวลาที่คุณจะถึงเวลาที่พลังงานของคุณจะเปิดในเรื่องของทรัพย์ การงานการเงินของคุณจะดีขึ้น คุณจะยกระดับยกบารมี หรือในแม้ แม้กระทั่งในเรื่องของยกระดับในเรื่องของเซนส์ที่มันจะแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณจะต้องเจอวิบากกรรม เจออะไรเพื่อเป็นการเรียนรู้อะค่ะ เออ มัน มันเหมือนคุณก็แบบมาในรูปแบบของสเต็ปในรูปแบบของครูบาอาจารย์ที่เขาส่ง ส่งนำมาให้คุณอะนะคะ อืม ก่อร่างสร้างตัวจริงๆด้วย เหมือนต้องค่อยเป็นค่อยๆไป เขาให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ให้คุณก้าวกระโดด บางคนนะคะ เวลาได้อะไรมาแล้วอะ แล้วถ้าไม่ได้เกิดการเรียนรู้อะค่ะ สิ่งสิ่งนั้นเมื่อได้แล้วอะ มันจะสูญสลายหายไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อคุณได้เกิดการเรียนรู้ คุณจะได้ไม่ประมาท เหมือนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ มาแนะนำ มาแนะนำวันนี้ <coughs> มาบอกวันนี้นะคะ เพื่อให้คุณได้เกิดการเรียนรู้ ค่อยๆให้คุณไปในทิศทางที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เวลาเมื่อวันหนึ่งที่คุณแบบก่อร่างสร้างตัว เกิดความรู้ความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์หรือบารมี คุณจะได้ไม่ คุณจะได้ไม่อยู่ในความประมาท คุณจะได้ไม่ เมื่อถ้าคุณอยู่ในความประมาทเมื่อไหร่อะค่ะ ทรัพย์และบารมี ทรัพย์และบารมีเหล่านั้นอะ มันจะถูกดึงคืนนะคะ มันจะถูกแบบ ถ้าคุณนะ หลายๆคนถ้าใครแบบได้เห็นชีวิตของความหลากหลายของชีวิตของมนุษย์อะ บางคนเคยอยู่ในจุดที่สูงมากๆ วันหนึ่งพอเกิดความประมาทในความแบบหยิ่งทะนงตนอะไรก็ตาม บางทีแบบกลายเป็นว่าตกอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิต บางคนไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดตอนบั้นปลายชีวิต มันฟื้น มัน มันยากที่จะฟื้นขึ้นมาค่ะ แต่เอ็มมองว่าหลายๆคนในจังหวะเนี้ยที่เข้ามาดูในคลิปนี้วันเนี้ย คงอยู่ใน อยู่ในจุดที่กำลังอยู่ในจุดของการเรียนรู้ เพื่อกำลังจะสร้าง เพื่อบั้นปลายชีวิตของคุณนะคะ จะได้แบบมั่นคง เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ คุณจะไม่ลำบากในตอนบั้นปลายของชีวิตอะค่ะ จริงๆด้วยนะคะ เหมือนแบบพอบั้นปลายชีวิตของคุณแล้วคุณจะแบบอยู่อย่างอบอุ่นใจสบายใจนะคะ ใต้สำรับเป็น no no pet life home นะคะ ไม่มีที่ใดเหมือนบ้าน ใครที่รับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะ เอ่อ อยู่ในจุดของการกำลังขยับอะไรบางอย่าง มีการถูกปิดกั้น การถูกบล็อก จากสิ่งเร้นลับ จากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือจากคนที่อิจฉาริษยาของคุณ คุณสู้นะ คุณไม่ได้กลัว คุณไม่ถอย แต่จะเป็นจังหวะเวลาอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบ ที่ยังทำให้คุณไม่สำเร็จ เพื่อจะต้องเรียนรู้ เพื่อจะปลดล็อกจากพลังงานเหล่านี้ จากคนที่ไม่ใช่นะคะ จากคนที่คิดไม่ดีกับคุณ เมื่อวันหนึ่งที่คุณอยู่ในจุดของความสำเร็จแล้ว คุณจะ อยู่ไปจนถึง จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของคุณนะคะ คุณจะไม่ได้ลำ คุณจะไม่ต้องมาลำบากในตอนบั้นปลายของชีวิต อืม เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะ ใครที่ฟังเราชอบ ฟังเราใช่นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากสนับสนุนช่องเอมกันด้วยนะคะ ถ้า ถ้าฟังแล้วตรง ฟังแล้วใช่ยังไงก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ นะคะ เดี๋ยววันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนละกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่ความโชคดีนะคะ ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ ก็จงเชื่อมั่นและศรัทธา นะ วันนี้เอ็มก็ไม่รู้จะอวยพรอะไร ก็ประมาณนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ